เบื้องต้น เบื้องต้น ป้ากับลุงจัดเค้กมาให้
นี่บ่พี่ อันนั้นนะครับ
น้ำเพชรว่า อู้ ทำไมเยอะจัง อลังการมาก น้ำเพชรน้อยใจ
ฟังครับ
น้ำเพชรมีความน้อยใจ
เอาไว้นั่น อันนั้นหยุด
นี่ บ่ได้สอบมาสิฮู้บ่ ยังร้านยังกว่านี้บ่ฮู้
วันเกิดใครนะวันนี้
ร้านยัง เกิดน้ำเพชรใช่ไหม
วันเกิดน้ำเพชรหรือน้ำพลอย
วันเกิดใครเนี่ยวันนี้
ป้ากับลุงมาเซอร์ไพรส์พุ่นนะ
เดี๋ยว เอาเปิดเพลงเนาะ
บ่เป็นหยังดอกแม่ ผมเมื่อย ผมหอมหยา ผมเมื่อย บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังเลย
อ๋อ ไปให้อาหารเสริมมันหยัง
บ่ บ่
พร้อมแล้วบ่
ร้องเหมือนน้องปื้ม Happy birthday to you เป่า Happy birthday to you ก็เป่าอยู่หั่น
จักขวบแล้วน้องปื้ม
บ่เคยฟังเด้อ ซุ่มกันเด้อ แม่สามชาสั่งเด้อ
7 ขวบแล้วเหรอปีนี้
ไม่ 6 ค่ะ 6
6 มันต้องปั่นเสร็จใช่ไหม
แล้วแต่สิปัก แล้วแต่เฮาเถาะ
ตอนแรกป้าว่าจะเอามาอันเดียวไง ที่มัน
อย่าถือหลาย
ที่มันเป็นอันนี้อันเดียวนะ
อ่ะ ไป
เออ อันนี้ได้ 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 อันนี้ได้อยู่ ไม่แดน ไปใครก็ได้หรอก แม่ก็อยู่ Day to you ไปแล้ว มีป้า มีย่า มีอานะคะ
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
อลังการมาก
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่ะ เปิดไฟค่ะ เปิดไฟตรงไหน
อธิษฐานแล้วว่าให้สุขภาพแข็งแรง
เปิดไฟตรงไหนนะเพชร เปิดไฟดิ
ให้มีความสุข
เปิดไฟนะเพชร นะเพชร เปิดไฟตรงไหน
เอาของขวัญลุงมาให้เลย
เออ อย่าสิไข่รู้หลาย
เอาของขวัญลุงมาให้
เชิญไล
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ไม่ทันเลย
จะได้เป็นนักแพทย์หญิงธนัญญาพร
เออ มีความแบบว่าอยากเป็นเภสัช
เอามาถ่ายรูป เอามาถ่ายรูป
นู่น ลุงซื้อตุ๊กตามาฝากด้วย
โอ้
เอามายืด
ดีใจไหมนี่ ดีใจไหมนี่
ขอบคุณค่ะ สวยๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะ สวัสดี
อ่ะ ยืนไหว้งามๆ ไหว้ย่องามๆ ยังไงคะ
ไหว้งามๆ ไหว้ ไหว้ ไหว้ลุงนุ่นไหว้ เออ ถ่ายรูปเอามันจังสวย
ถ่ายแล้ว
มีความสุขมากๆ นะสาวนะ สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
อ่ะ ยืนขึ้นมาไหว้สวยๆ ทำยังไง ย่อ ไหว้ย่อยังไงคะ
เอาลุกขึ้น
อ่ะ ยืนมาก่อน ยืนมาก่อน แล้วไหว้ย่อสวยๆ หันไปหาลุงกับป้าค่ะ
ไปหันหน้า
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เออ
นี่ติล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตั้งไว้นี่ติ เขาถ่ายรูปทัน
คน
อย่าเข้าโรงพยาบาลดูหลาย อย่า
สวัสดีค่ะ
อะไรก็พักเป็นหาแต่หมอ เอาแค่สุขภาพก็พอ
กอด กอด กอด
เอากอด กอดกัน กอดกัน
กินอย่างเดียวเลย
เป่า ว่างั้น
เป่า
อย่าปล่อยผูกแขน ขอบคุณย่าพลอยก่อน ขอบคุณค่ะ
ของขวัญไก่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
อ่ะ ใครจะผูกคนต่อไป ย่าติ๊กไหม ย่าติ๊กผูกหรือยัง
เปิดว่าจังไหนล่ะ
ไหน
เปิดดิ
คุณย่าฮอน
เปิดพัดลม
นี่นอนกอดพอดีเลย
เปิดพัดลม
เอาต่อไป
เออ
ให้แต่ไผ่ใส่ละมันนี่ แปะมันนี่
นี่ มันนี่
มันนี่ก็จะของละมาตัวเนาะ
ยื่น อย่าไปเอาในกระเป๋า กระเป๋าแม่เล็ก ให้ย่าติ๊ก เร็ว
ได้
อ้าว คือหอมใช่ปะ
หอมเจ้าฮ้อนละ
ลุงเริ่มหิวแล้ว
ตั้งแต่เบอร์เดย์แล้ว
เออ ก็จะมาได้แล้ว สวัสดีค่ะ
ก็ได้เซอร์ไพรส์ร้าน
เอาซอย บ่แม่นของจริงดอก
เอา ก็บ่ได้ว่าหยังได้ล่ะ ให้บ่ให้บ่เห็นให้
สมัครงาน
เอามา มา
ของปลอมดีกว่าของจริง
โอ้ย
เด้อ น่ะ ไปตั้งฝุ่น
เอามาค่ะ โอ้ย
ไปใส่ออกงาน
สวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ สวยๆ
ขอบคุณว่าย่อสวยๆ ค่ะ
มา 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 ย่าจะผูกให้
เฮ้ย
เร็วๆ ลูก
โอเค โอเคค่ะ สวยค่ะ
เก็บอยู่ไป
ใส่เข้าไปเลย
มาดู
วันนี้เขาวางขายงามมาก
เออ นี่แหละ
สวยค่ะ สวย
นี่นี่บอก มันก็พอใส่เนี่ยแหละ แต่ว่า
หลานเขา
เออ สวยมากค่ะ
บ่หลุดเด้นี่
อ่ะ สวยๆ สวยๆ
เลยล่ะก็ฝากย่าไว้ เวลาสิออกงานก็มาเอาน้ำย่า
เอาไป เอายาติ๊ก คิวยาติ๊กมา
โอ้ย เปิดไปทางใหม่เนี่ยนะ
เปิดเพลงเพราะๆ นะคะ ใส่โทรศัพท์คุณย่า
เรียนหนังสือให้เก่งๆ ได้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกเด้อ
ขอบคุณค่าคุณย่าด้วยลูก
จ้า
อันนี้ย่าติ๊กผูกแขนให้หน่อยนะครับ ย่าติ๊กเป็นพี่สาวของคุณย่าเฉลียว ขอบคุณค่ะ ว่าย่องามๆ
คิดหน่อย คิด
เออ อ้าว หมดหรือยังคะ
เดี๋ยวสเต็ปใหม่
สาวกระโปรงเหียนที่ละมันได้ติ
คือยิ้มสวยอ่ะยิ้มสวยๆไปเอาตุ๊กตามากอดนี่ได้กี่ตัวแล้วโอ้ได้เยอะเลยอ่ะไปเอาไหนไปเอาอะไรอีก
ไม่ใช่แฟนทำเป็น
ยังมีอีกเหรอ
เออ อันนี้ล่ะ เออ อันใดก็ได้ อันนี้ล่ะ
เดี๋ยวมาดูฝ่ายเสบียงของเรา พี่เดเพชรคู่เซิงฝ่ายเสบียง
อันนี้
จัดจานให้ลุงน้ำเพชรจัดจานให้ลุงหน่อยแก้วเลย
เผ็ดมาก
แก้วสิแก้ว
เดี๋ยวเพชรจัดให้ป้ากับลุงที่หลัง
นี่อันนี้
เผ็ดไหมตำข้าวปุ้น
เผ็ดมากเลย
ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยไง
อันนี้กำลังจะชิม
จัดต้อนรับอ่ะอันนี้คนที่สองไม่เผ็ดเท่าไหร่ เบาๆว่าจัดรอให้ป้าป๊อก
ก็เลยอธิบาย
เอามานะพลอยได้หรือยัง มาเร็วๆโอ้โหทำไมเยอะจัง ไม่เอาเฉพาะของขวัญไม่ใช่เอาอันที่มีอยู่แล้ว มา
ไหนล่ะอันนั้นเงินเล็ก
เออ
แล้วพ่อยว่าผูกแขน
แต่เพชรเอาตังค์ให้ย่าอีกอยู่ในกระเป๋าแม่หมดหรือยัง เดี๋ยวสิผูกให้นะเพชรอยืนนะเพชรจะหน่อยใจ ไหนไหนคุณย่าผูกให้ ขอบคุณค่าสวยๆอ่ะอ่ะหน้ามา
ห้าม ห้ามป่วยห้ามไข้
สวัสดีค่ะงามๆโอเคพอหรือยังหมดหรือยังคะ
จ้า ไหนล่ะ
มาฟังย่าบอยร้องเพลง
เอาเงินลอย